การเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นลูกจ้างประจำและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือด่วนที่วสามหกแปดเก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวิธีการนะครับ มีหลักเกณฑ์อย่างไร เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้แจ้ง นะครับ เกี่ยวกับ การเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติ เหรียญจักรพรรดิมาลา เหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี วิธีการมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ในการที่จะรวบรวมตรวจสอบรายชื่อเอกสารหลักฐานต่างๆแล้วพิจารณาคุณสมบัติกลั่นกรองความดีความชอบของบุคคลในสังกัด ที่สมควรจะเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญจักรพรรดิมาลาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องได้กำหนดเอาไว้นะครับ ข้อสองเนี่ย ในการพิจารณาขอเสนอเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่บุคคลในสังกัด ให้พิจารณาโดยความรอบคอบว่าบุคคลนั้นมีความประพฤติดีมีความจงรักภักดีมีทัศนคติที่ดีต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และได้กระทำความดีความชอบ เป็นประโยชน์แก่ราชการหรือสาธารณชนจนถึงขนาดควรได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้บุคคลที่ได้รับพระราชทานเนี่ยมีความภาคภูมิใจในเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานอย่างแท้จริงและเพื่อให้เครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติยศอย่างสูง มิใช่พิจารณาแต่เพียงตำแหน่งระดับชั้นยศ หรือครบกำหนดระยะเวลาที่จะขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้เท่านั้น พร้อมทั้งจะต้องกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยความละเอียดรอบคอบและถูกต้องตามแนวทางและหลักเกณฑ์เงื่อนไขของระเบียบว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องพิจารณาว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยนะครับมีความประพฤติดีด้วยนะครับมีความจงรักภักดีมีทัศนคติที่ดีต่อพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ ต่อมา ข้อที่สามเนี่ย ให้ตรวจสอบผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ว่าจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับลักษณะต้องห้ามตามข้อสิบสองของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีอยู่ด้วยห้าประการด้วยกันนะครับถ้าอยู่ในห้าข้อนี้เนี่ยถือว่ามีลักษณะต้องห้ามนะครับมีอะไรบ้าง สามจุดหนึ่ง ก็คือเป็นผู้ที่เคยมีพระบรมราชโองการ หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์เว้นแต่ เมื่อเรียกคืนแล้วได้รับพระราชทานคืนมาในภายหลังนะครับต่อมา สามจุดสอง เนี่ยเป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ต่อมาลักษณะต้องห้ามในข้อที่สามเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในระหว่าง ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาโทษทางวินัยหรืออยู่ระหว่างอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัย ข้อ สามจุดสี่ เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดทางอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีอาญาในศาลหรือได้มีคำพิพากษาแล้วเนี่ยคดียังไม่ถึงที่สุด เว้นแต่พนักงานอัยการรับแก้ต่างคดีนั้นหรือเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษหรือความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวนะครับนี่ก็เป็น ในข้อห้ามข้อที่สี่นะครับส่วนลักษณะต้องห้ามในข้อที่ห้าเนี่ย เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด และอยู่ระหว่างการไต่สวนตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตหรืออยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง ตามกฎหมายว่าด้วยการ ตามกฎหมายว่าด้วยมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตนะครับนี่คือห้าข้อที่เป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อมาในการปฏิบัติในข้อที่สี่เนี่ยการเสนอขอพระราชทาน เหรียญจักรพรรดิมาลาเนี่ย นะครับจะต้องรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีซึ่งจะต้องพิจารณาคุณสมบัติของผู้เสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาดังนี้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเป็นเหรียญจักรพรรดิมาลาเนี่ยก็คือรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ต้องเข้าลักษณะดังต่อไปนี้ด้วยนะครับหนึ่งก็คือ สี่จุดหนึ่ง นะครับกรณีกระทำผิดทางวินัยเนี่ยแต่ได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติล้างมลทินข้าราชการผู้นั้นจึงยังมีความผิดอยู่นะครับถึงแม้จะ ได้รับการล้างมลทินแล้วก็ตามแต่ก็ยังถือว่ามีความผิดอยู่ เพียงแต่ว่าการล้างมลทินเนี่ยถือว่าบุคคลนั้นไม่เคยถูกลงโทษมาก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีความผิดติดอยู่จึงถือไม่ได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น การ กระทำผิดวินัย นะครับเคยทำผิดวินัยแต่ได้รับการล้างมลทินเนี่ยก็ถือยังมีความผิดติดอยู่ถือว่ารับราชการมาด้วยความไม่ถือว่ารับราชการมาด้วยความเรียบร้อยไม่เข้าเงื่อนไขที่จะ ได้รับการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา นะครับแล้วก็เป็นเหรียญจักรพรรดิมาลาซึ่งรับราชการมาอายุราชการมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเพราะในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย ต่อมาในข้อ สี่จุดสอง กรณีข้าราชการอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบวินัย ก็จะต้องผ่านขั้นตอนการ สืบสวนแล้วว่ามีมูลความผิด แม้จะยังไม่ได้ยุติได้ว่ากระทำผิด จริงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่ประจักษ์ว่าผู้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อย นะครับเพราะว่า ถูกตั้งกรรมการสอบสวนอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงที่เป็นที่ประจักษ์จึงไม่มีคุณสมบัติที่จะเสนอขอพระราชทาน เหรียญจักรพรรดิมาลาเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับสมควรให้ชะลอเอาไว้ก่อนเพื่อพิจารณาเมื่อผลการสอบสวนวินัยยุติแล้วเนี่ยมิได้กระทำความผิด จึงมิได้เป็นการตัดสิทธิ์ในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาแต่อย่างใด ก็หมายความว่าถ้าอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอยู่เนี่ยจะต้องรอจนกว่าผลจะเป็นที่ประจักษ์นะครับเมื่อผลออกมาเป็นที่ประจักษ์แล้วไม่ได้มีการกระทำความผิดวินัยก็สามารถที่จะขอเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาได้แต่ถ้าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับแล้วยังไม่ได้ข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ก็ถือว่ายังไม่สามารถจะเสนอขอได้นะครับ ต่อมาในข้อที่ สี่จุดสาม เนี่ยกรณีที่ข้าราชการถูกสอบสวนวินัยแล้ว แต่ได้รับการงดโทษทางวินัย โดย ให้ว่ากล่าวตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ย่อมไม่อาจถือได้ว่าข้าราชการผู้นั้นเป็นรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยและก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนะครับ ถึงแม้จะข้อ สี่จุดสาม เนี่ยถึงแม้จะถูกตั้งกรรมการสอบสวนสอบวินัยแล้วเนี่ย แต่ปรากฏว่าโทษทางวินัยเพียงแต่ว่าได้รับโทษว่ากล่าวตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่ารับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับถือว่าถูกลงโทษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับถึงแม้จะรับราชการมา ยี่สิบห้า ปีก็ตามนะครับ ต่อมาในข้อ สี่จุดสี่ เนี่ยการนับเวลาราชการเพื่อเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาเนี่ย ให้ถือปฏิบัติตามแนวทางหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นลศูนย์ห้าศูนย์แปดทับววงเล็บท สองห้าศูนย์เก้าลงวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนับอายุราชการเนี่ยเราเราต้องไปดูหนังสือตัวนี้ประกอบด้วยนะครับ ต่อมาการปฏิบัติของท้องถิ่นในข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ ให้ผู้ที่ได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ย รับรองคุณสมบัติของตนเองนะครับรับรองคุณสมบัติตนเองตามแบบเสนอขอพระราชทานและรับรองคุณสมบัติบุคคล ประกอบการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกันผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบคสสองตามแนวทางหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด่วนที่สุดที่นรศูนย์ห้าศูนย์แปดทับววงเล็บท สองแปดหนึ่งหก ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้จัดส่งข้อมูลแบบคสสองเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตามหน้าจอนี้นะครับตามหนังสือฉบับนี้นะครับ ภายในวันที่นะครับการส่งเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบบคสสองฉบับจริงให้เก็บรักษาไว้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดของผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เพราะฉะนั้นนะครับต้นฉบับเอาเก็บไว้ที่สำนักงาน การส่งเนี่ยให้ส่งเป็นรูปแบบแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อมาในการดำเนินการตามข้อที่หกเนี่ยเนื่องจากการพิจารณา การเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยจะต้องมีการพิจารณาด้วยความรอบคอบว่าบุคคลนั้นประพฤติดี จึงขอให้ผู้บังคับบัญชาของบุคคลที่ได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยลงนามรับรองคุณสมบัติว่า ผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยเป็นผู้ที่สมควรได้รับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยให้รับรองตามลำดับชั้นการบังคับบัญชาตามแบบตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติผู้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็ ให้จัดส่งข้อมูล แบบตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติในการเสนอ ขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์และเก็บฉบับจริงเนี่ยเอาไว้ที่ท้องอ่าที่หน่วยงานนะครับ ต่อมาการดำเนินการในข้อที่เจ็ดเนี่ยให้จัดทำและรวบรวมเอกสารประกอบการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลา ตามบัญชีรายการจำนวนเอกสารประกอบการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมทั้งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลประกอบการเสนอขอเนี่ย ให้ถูกต้องเรียบร้อยตามแนวทางและหลักเกณฑ์เงื่อนไขของพระราชบัญญัติเหรียญจักรพรรดิ เหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการส่งเนี่ยนะครับโดยรวบรวมส่งนะครับรวบรวมส่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยถือวันประทับตราไปรษณีย์เป็นสำคัญ นะครับ ต่อมาในข้อที่แปดเนี่ย ให้ผู้มีอำนาจในการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยตรวจสอบและระบุรับรองในหนังสือ เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยว่าบุคคลผู้มีรายชื่อเนี่ยได้รับการเสนอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกราย เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องมีความประพฤติดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นประโยชน์แก่ราชการหรือสาธารณชนมีความจงรักภักดีและมีทัศนคติที่ดีต่อพระมหากษัตริย์ นะครับอันนี้เป็น รายละเอียดนะครับแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างประจำและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานตามกฎหมายจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว สามหกแปดเก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ